ดีเพื่อนๆอีกไม่กี่ชั่วโมงวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ค่ะนะคะไม่กี่ชั่วโมงวันนี้ เที่ยงคืนเขาก็จะบางคนเขาก็ จะหมดวันนี้วันสุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเก็บบ้านแล้วค่ะ เก็บทำความสะอาดบ้านแล้วก็จะปิดเอาไว้เลย แต่ก็มาห่วง พวกต้นที่เป็นดอกไม้เมื่อก่อนอยู่บ้านโอ้ยวันนี้หมอกทะเลหมอกหมอกดูดูหมอก ดอกไม้ที่สวยๆเก็บไปทิ้งหมดแล้วค่ะเก็บสวนเก็บบ้านหมด นะคะเก็บสวนเก็บบ้านหมดแล้ว แม่จะโกโฮมแล้ว นะคะแต่ก็ห่วงต้น แล้วก็มาดูต้นนี้ห่วงเขามากเพราะว่า Vivi เลี้ยงมานาน นะคะนี่เห็นไหม วิก็จะดูแล ก็ไม่มีคนอยู่ปิดบ้าน นะคะ ดู ยาวไหมยาวสวยไหมวิก็ ดูแลง่ายๆถ้าสมมุติว่าเพื่อนไปให้ไอเดียง่ายๆขวดน้ำเปล่ากรอกน้ำใส่ให้เต็ม อาจจะสองขวดก็ได้ Vivi ไปตั้งสองเดือนเนาะสงสารเขา พยุงชีวิตเขาเอาไว้ กลับมาปีใหม่เผื่อเฮงๆเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งหลายปีดูสิคะยาว ดูลงทุนแต่ถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้มันจะแพงมากดูสิยาวจนต่อขา วิธีดูแล ดอกไม้ เฟเลียนนะคะ น้ำเปล่าขวดใหญ่ เราทานเราดื่มน้ำหมดแล้วก็มา เจาะรูตรงก้น ใช้เข็ม สองขวด ใช้เข็มหรือใช้ไอ้ ที่เจาะเจาะรูเล็กๆนะคะเขาก็จะซึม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 ลงไปใน แล้วก็เพราะว่า ไม่มีคนอยู่บ้านค่ะไม่ไม่ไปจ้างใครมาเฝ้าบ้านเพราะว่าบ้านส่วนตัวต้องปิดเอาไว้นะคะ ก็เสี่ยงเสี่ยงแต่ก็คิดถึงเพราะว่าคน คนรักต้นไม้เนาะ Vivi รักต้นไม้ ผีเสื้อเฝ้าต้นไม้ให้แม่หน่อยนะแม่ ไปเมืองไทยสักสองเดือนดูยาวๆขนาดสั้นๆเขาขายแพงๆอันนี้คิดว่า Vivi เลี้ยงมาจน เลี้ยงมา เลี้ยงมาจนขนาดถ้าได้ต่อ ยาวสวยมากนะคะ ก็เลยได้ต่อ ขาจนยาวยาวเงินไหลนองทองไหลมา เฮงเฮงปังปังนะเพื่อนวิธี ไอเดียดีดีบายช่อง Vivi ไทยสวีทถ้าไม่อยู่บ้านก็ ขวดเปล่าเจาะรูที่ ก้นขวดแล้วก็เขาก็จะซึมเห็นไหมคะ ซึมลงไปตึ๊ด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  ยื้อเวลายื้อชีวิตให้ต้นไม้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมงอกขึ้นมาน่าสงสารจะตายดูงอก งอกไอ้ดอกไอ้อันใหม่ๆก็งอก เปลือกไข่กับขี้กาแฟก็เอาใส่นะคะ เอาใส่ข้างบน ปุ๋ยธรรมชาติใส่อกใส่ใจลงไป Vivi ไม่มี ปุ๋ยอะไรมากมาย ใส่ไข่กับนมสด เปลือกไข่ก็โปะลงไปโหลด นะคะเพื่อนๆดูสิ สวยงามไหมต้นใหญ่มากมาย ต้นใหญ่มาก ดูสิ ต้นใหญ่ต้นยาว ต้นใหญ่มากเสียดายเนาะสงสารเขานะคะ ให้สาระดีดีกลับมาก็ค่อยมาดูแล กลับมาวันที่เก้ามีนานี้ก็คิดว่าจะเป็น Frühling แล้วล่ะดอกไม้ก็จะเริ่มงอกก็ค่อยมาทำใหม่นะคะ ถ้ารักแม่คิดถึงแม่ก็อย่าเหี่ยวแห้งนะ วิธีดูแลนะคะจำไว้นะคะเพื่อนๆ น้ำขวด เราจะอาจจะตั้งข้างบนสักสองขวดเดียว ก่อนบินวันที่สี่ก่อนจะกลับวิจะตั้งอีกสักขวดหนึ่งให้เป็นสองขวด เขาก็จะหยดทีละหยดทีทีละหยดทีละหยดต่อชีวิตเขานะคะเพื่อนเอาไปทำดูสาระดีดี by ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะ ขวดเปล่าวิธีดูแลต้นไม้เวลาเราไม่อยู่บ้าน เวเวลาเราไป holiday Ferien เราต้องทำแบบนี้แหละค่ะ สาระดีดี bye bye นะคะ